ในปัจจุบันนี้ค่ะ ในโลกของทางวิทยาศาสตร์นะคะพบว่าเวลาที่เราให้คนคิดวางแผนบางอย่าง และให้เขาวาดรูปขึ้นมาเป็นเส้นสายต่างๆเนี่ยจะกระตุ้นความคิดกระตุ้นจินตนาการได้ดี สิ่งที่ครูอ้อยคิดก็คือว่าในประเทศไทยของเรา ชาวเอเชียของเรา พระพุทธเจ้าก็สอนหลายๆอย่าง สอนวิธีประสบความสำเร็จ สอนให้มีใจรักในงาน สอนว่าความรักในงานทำงานให้สำเร็จนั้นเป็นสิ่งที่ดี แล้วต้องคิดอย่างไรหาเงินยังไง แบ่งเงินยังไง ใช้เงินยังไง เก็บเงินเอาไว้ลงทุนอย่างไร ครูอ้อยค่ะได้ออกแบบชาร์ตขึ้นมาชาร์ตหนึ่งชื่อว่าโบชาร์ต โบชาร์ตหมายถึงรูปแบบการทำธุรกิจ เป็นมีภาพสัญลักษณ์ต่างๆ เพื่อให้เราจะได้จำได้อย่างง่ายๆ เวลาที่เราจะคิดจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เราจะคิดภาพสิ่งที่เราจะต้องทบทวนพิจารณาให้ทะลุปลุกโปร่งก่อนที่เราจะเริ่มทำงานนั้น โบชาร์ตจะบอกเราว่ารูปแบบธุรกิจที่เราทำเนี่ยได้ผลไหม ใครจะเป็นผู้รับ มีคนต้องการมันอย่างแท้จริงหรือเปล่า สิ่งที่เขาต้องการจากเราคืออะไร อะไรที่เราจะต้องใช้เป็นทุน ใครจะมาช่วยเหลือเรา ช่องทางการจัดจำหน่ายจะเป็นอย่างไร วิธีการที่เราจะบอกให้คนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เรานำเสนอคืออย่างไร แล้วคนที่ต้องการจะรับสิ่งนี้คือใคร โบชาร์ตอะค่ะ คือชาร์ตที่ทำให้เราวางแผนความสำเร็จได้อย่างยั่งยืน ทำให้เราได้ตรวจสอบว่าสิ่งที่เรากำลังจะลงมือทำ เป็นสิ่งที่เรารัก เป็นสิ่งที่เราเก่ง เป็นสิ่งที่เราสามารถทำเงินได้จากมันจริงๆ เป็นสิ่งที่สอดคล้องกับเป้าหมายในชีวิตเรา เป็นจุดที่เราต้องการจะเติบโตไปเป็น เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้ดูแลสิ่งสำคัญในชีวิตของเราได้อย่างแท้จริง และทำให้เรารู้สึกเบิกบานใจในขณะที่ทำมัน ทันทีอะค่ะที่เราตรวจสอบสิ่งเหล่านั้นได้ เราจะได้รับความสำเร็จจากการทำสิ่งนั้นอย่างยั่งยืน โบชาร์ตจะทำให้เราต้องตรวจสอบสิ่งที่เรากลัว จะมีหลายจุดที่เราอาจจะเขียนแบบไม่อยากจะเขียน อยากจะมองมันผ่านๆไป โบชาร์ตอะค่ะจะบังคับให้เรามองไปที่สิ่งนั้นตรงๆว่าเรากลัวอะไร เช่นหลายคนจะหลีกเลี่ยงเรื่องเงิน หลีกเลี่ยงเรื่องทุน ไม่อยากที่จะมองมัน ทำให้เราเผชิญหน้ากับความกลัวในใจของเราอย่างแท้จริง คนดีๆเยอะมากเลยอะค่ะที่ไม่ได้เกิดมาในครอบครัวธุรกิจ อาจจะเกิดมาในครอบครัวของข้าราชการ เกิดมาในครอบครัวของคุณพ่อคุณแม่ ที่ไม่ได้เคยพูดคุยในเรื่องการค้าหรือการทำธุรกิจบนโต๊ะอาหารที่บ้าน หรือไม่ได้บอกลูกเหล่านี้ แต่พวกเราทุกคนนะคะสามารถเรียนรู้มันได้ในบรรยากาศของครอบครัวที่มีความสุข วิธีการเขียนโบชาร์ตมันง่ายมากเลยค่ะ แค่เราหากระดาษแผ่นใหญ่ๆขึ้นมาแผ่นหนึ่งนะคะ ใหญ่ที่สุดเท่าที่เราจะหาได้ แล้วเริ่มต้นจากมุมด้านซ้าย สิ่งนั้นคือภาพของตัวเราเองค่ะ ตัวเราเองค่ะจะเป็นดอกไม้ของความสำเร็จ ดอกไม้ของความสำเร็จประกอบด้วยวงกลมสามวงซ้อนทับกัน วงกลมวงที่หนึ่งคือการถามตัวเองว่าเรารักอะไรอย่างแท้จริง สิ่งที่เรารัก แล้วเราอยากจะตื่นขึ้นมาทำมันทุกวัน เราจะพบว่าสิ่งเหล่านี้บางครั้งอาจจะเป็นงานอดิเรกในชีวิตของเรา เป็นสิ่งที่เราทำแม้ว่าเราจะไม่ได้เงินจากมันก็ตาม อาจจะเป็นความฝันที่เราชอบมากๆเลยตอนเด็กๆ นั่นคือสิ่งที่เรารัก สองสิ่งที่เราเก่งค่ะ อะไรที่เราทำแล้วคนชมเราทำทุกครั้งคนก็ชมทุกครั้งว่าเราเก่ง เป็นสิ่งที่เราทำได้ง่าย มีความชำนาญ มีพรสวรรค์ สามคือสิ่งที่เราสามารถทำเงินจากมันได้ คือมีใครบางคนพร้อมที่จะจ่ายเงินเพื่อให้ได้รับบริการนี้จากเรา เพราะฉะนั้นนะคะ ดอกไม้ของความสำเร็จคือรัก เก่ง และทำเงิน จุดที่วงกลมนี้ซ้อนทับกันนะคะ คือเป็นสิ่งที่เรารักด้วยเก่งด้วย แล้วมีคนต้องการซื้อจากเราด้วย จุดนั้นนะคะจะทำให้เราประสบความสำเร็จมากที่สุด แต่มากไปกว่านั้นนะคะ ตัวลำต้นของดอกไม้ของความสำเร็จนะคะจะมีใบสองใบ ใบด้านที่หนึ่งคือสิ่งที่สำคัญกับชีวิตเรา อะไรคือ values อะไรคือสิ่งที่เราให้คุณค่าว่ามันสำคัญในชีวิตเราจริงๆ เช่น ถ้าหากงานนั้นนะคะไม่สามารถดูแลสิ่งสำคัญในชีวิตเรา เราจะไม่อยากทำให้มันสำเร็จ จะเกิดความขัดแย้งในใจ เช่น เราก็ถามตัวเองนะคะว่าอะไรสำคัญ งานนี้จะต้องดูแลอะไรได้บ้าง เช่น งานนี้จะต้องไม่ละเมิดศีล งานนี้จะต้องให้เรามีเวลาอยู่กับครอบครัวบ้าง มีความมั่นคงทางการเงิน มีอิสรภาพทางด้านเวลาบ้าง ทำให้เราพบความสุขใจ ทำให้เราได้คิดสร้างสรรค์ ทำให้เรามีเวลาพักผ่อน มีสุขภาพกายที่ดี ไม่ได้ทำให้สุขภาพกายของเราย่ำแย่หรือสุขภาพใจของเราไม่ดี เขียนสิ่งที่สำคัญในชีวิตของเราขึ้นมาค่ะ แล้วใบไม้อีกใบหนึ่งอะค่ะ คือจุดที่เราต้องการจะเติบโตไปเป็น เห็นภาพให้ชัดว่าวัตถุประสงค์ของการดำรงอยู่ของเราคืออะไร จุดมุ่งหมายของชีวิตคืออะไร เราจะเติบโตไปเป็นใครในอนาคต เขียนสิ่งนี้เราจะพบเลยว่าทั้งหมดเนี่ยค่ะ คือภาพรวมดอกไม้ความสำเร็จในชีวิตของเรา คราวนี้นะคะ เราได้จุดที่หนึ่งละ คือตัวของเราเอง จุดที่สองตรงกลางกระดาษอะค่ะ คือกล่องของขวัญกล่องของขวัญเนี่ยค่ะ คือสินค้าหรือบริการที่เราจะมอบให้กับโลก มองให้ออกเลยค่ะว่าสินค้าและบริการนี้ที่เราจะมอบให้กับโลกอ่ะ คนซื้อเขาต้องการอะไรอย่างแท้จริง กล่องของขวัญเนี่ยค่ะจะแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งคือกิจกรรมที่เราทำนะคะ ส่วนที่สองคือผลลัพธ์ที่มันได้ตกแก่คนซื้อจริงๆ เช่น สมมติว่าเราเป็นคนแปลเอกสารในสำนักงานกฎหมาย กิจกรรมที่เราทำคืองานแปล แต่ผลที่ผู้ซื้อต้องการจากเราอะค่ะ คือการที่สำนักงานกฎหมายชนะคดีในคดีที่ควรจะชนะได้ เพราะฉะนั้นค่ะเราต้องมองให้ทะลุเลยจนถึงสุดว่ากล่องของขวัญเนี่ยไม่ใช่แค่สักแต่ว่าทำ แต่ทำแล้วเกิดผลอย่างไรกับผู้ซื้อ จุดที่สามนะคะ ทางหน้ากระดาษอีกฝั่งหนึ่งฝั่งริมสุดก็คือผู้ซื้อของเราอะค่ะ เขียนรายละเอียดออกมาเลยค่ะว่าผู้ซื้อของเรามีหน้าตายังไง เป็นคนลักษณะไหน ใช้ชีวิตยังไงแล้วเขาตัดสินใจซื้ออะไร อะไรที่เขาต้องการอย่างแท้จริง คราวนี้นะคะ เราได้สามจุดหลักบนกระดาษและตัวเราของขวัญที่เราจะส่งมอบแล้วก็คนซื้อ จุดเชื่อมโยงจุดที่หนึ่งค่ะ คือระหว่างตัวเราไปยังกล่องของขวัญคือทุน ทุนหรือห่านทองคำวาดรูปห่านทองคำลงไปนะคะ ห่านทองคำเนี่ยคือทุนที่เราต้องใช้ในการประกอบธุรกิจนี้ อาจจะมีตั้งแต่เงินทุน ที่ดิน อาคาร เครื่องจักร ทรัพย์สินทางปัญญา แบรนด์หรือยี่ห้อ หรือเทคโนโลยีต่างๆ สิ่งเหล่านี้เป็นทุนที่เราจะต้องคำนวณว่าเราต้องใช้อะไรบ้างแล้วใช้เงินเท่าไหร่ พอได้ทุนแล้วอะค่ะ สิ่งต่อไปก็คือมองให้เห็นภาพถัดไปคือโทรโข่ง โทรโข่งคือตัวที่จะบอกว่าเราจะมีช่องทางการสื่อสารให้คนรู้จักเราได้ยังไง ให้คนเกิดความเข้าใจที่ไม่ใช่แค่รู้จักนะคะ แต่เห็นว่าสิ่งที่เราจะส่งมอบเนี่ยเป็นประโยชน์อย่างแท้จริงในชีวิตของเขาได้อย่างไร โทรโข่งไม่ใช่เป็นแค่การประชาสัมพันธ์หรือการสื่อสาร แต่ยังรวมไปถึงช่องทางการจัดจำหน่ายด้วยค่ะ ว่าเราจะส่งมอบบริการนี้อย่างไร มีรถขนของยังไง จะขายเองหรือให้คนอื่นขายให้ ขายผ่านช่องทางยังไง ต้นทุนในการขายเป็นอย่างไร การเลือกที่ตั้งหรือ location ของเราอะค่ะ ก็จะบอกถึงปมในใจของเราด้วยว่าตอนนี้เราอนุญาตให้ตัวเองประสบความสำเร็จหรือยัง เพราะว่าที่ตั้งของการค้าขายอะค่ะมีผลมากที่สุดเลย กับการส่งมอบสินค้าและบริการ คราวนี้นะคะ เราทำตัวเองดอกไม้ของความสำเร็จของขวัญคนซื้อแล้ว เราทำ ห่านทองคำคือทุนที่เราจะต้องใช้แล้ว โทรโข่งคือการสื่อสารและจุดช่องทางการจัดจำหน่ายแล้ว จุดต่อไปค่ะ ก็คือสิ่งที่ผู้ซื้อหรือผู้รับอะค่ะจะต้องมอบตอบแทนกลับมา ก็คือเงินที่เขาจะต้องจ่ายกลับมาเป็นค่าสินค้าและบริการนั้น เงินเนี่ยค่ะสิ่งที่เราจะต้องดูก็คือรายรับของเราอะค่ะเป็นเท่าไหร่ที่เขาจะจ่ายสำหรับสิ่งนี้ รายจ่ายของเราคือต้นทุนทุกอย่างนะคะ ต้นทุนตั้งแต่การพัฒนาค้นคว้า สร้างสรรค์ทางเทคนิคทุกอย่าง การผลิต ต้นทุนการบริการ ต้นทุนเนี่ยจะแยกตั้งแต่ตั้งแต่การวิเคราะห์วิจัยค้นคว้ามาจนถึงการผลิตตัวสินค้านั้นจริงๆ มาจนถึง การที่ต้นทุนในการขาย ว่าเราจะต้องโฆษณาเท่าไหร่ เสียค่าพื้นที่การขายเท่าไหร่ เสียค่านายหน้าหรือเปล่าในการขายหรือเปล่า พอจากต้นทุนในการขายค่ะ ก็จะมีต้นทุนในการบริหารจัดการ อย่าลืมจ่ายเงินเดือนให้ตัวเองด้วยนะคะ ต้นทุนในการบริหารจัดการก็จะหมายถึงการดูแลทีมงานของเราทั้งหมด สวัสดิการที่เรามอบให้เขา ตอนนี้นะคะ ถุงเงินนะคะ ข้อนี้รวมอยู่ในเรื่องของถุงเงิน ถุงเงินเนี่ยพูดถึงรายรับทั้งหมดและรายจ่ายทั้งหมดที่เป็นต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับสินค้าทั้งกระบวนการที่จะต้องออกนอกกระเป๋าเรา ดูรายรับรายจ่ายอย่างเดียวไม่พอนะคะ รายรับรายจ่ายเนี่ยยังรวมไปถึงค่าธรรมเนียมธนาคาร ค่าดอกเบี้ย ภาษีหักหน้าที่จ่าย ภาษีมูลค่าเพิ่ม และภาษีเงินได้ หลายครั้งค่ะที่แม้กระทั่งมืออาชีพก็ยังลืมเรื่องราวเหล่านี้ ดูรายรับดูรายจ่ายซึ่งครอบคลุมไปถึงภาษีและดอกเบี้ยค่าธรรมเนียมธนาคารแล้ว ยังต้องดูเรื่องเครดิตด้วยค่ะ เครดิตการซื้อและเครดิตการขาย ดูให้ชัดเลยค่ะว่าตอนซื้อ เราจะมีระยะเวลาก่อนที่จะต้องจ่ายเงินค่าสินค้าที่เราซื้อมากี่วัน แล้วตอนที่เราขายเนี่ยเครดิตการขายของเราได้รับเงินภายในกี่วันหลังจากการขาย เครดิตซื้อและเครดิตขายสำคัญมากนะคะ เพราะว่าจะเป็นตัวกำหนดว่าเราต้องใช้เงินสดมาหมุนเวียนในธุรกิจนี้มากเท่าไหร่ สิ่งสำคัญสิ่งที่สามค่ะ ก็คือดูจุดคุ้มทุนว่าการคืนทุนขององค์กรธุรกิจนี้ใช้เวลาในการคืนทุนยาวเท่าไหร่ กี่ปี คืนทุนได้หรือไม่ เมื่อดูเรื่องเงินจบแล้วค่ะ กลับมา ส่วนหางของโบที่เป็นโบลงมาสองด้าน ส่วนนี้ค่ะเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ก็คือเราจะต้องดูแลโลกและดูแลคนอื่นด้วย จุดที่หนึ่งก็คือรูปลูกโลก ลูกโลกคืองานของเราค่ะ จะต้องแบ่งปัน เราจะต้องระบุไปเลยว่าการที่เราจะทำธุรกิจนี้เราจะช่วยเหลือคนอื่นยังไง เราจะดูแลแบ่งปันให้คนอื่นยังไง เราจะดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมทั้งทางด้านกายภาพนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือจิตใจคนอื่นได้ยังไงทันทีค่ะที่คนรู้สึกว่าตัวเองทำบางสิ่งบางอย่างที่ดีกับโลก จิตใต้สำนึกของเขาอะค่ะใจของเขาจะอนุญาตให้ตัวเองอะประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน ด้านที่สองนอกเหนือจากลูกโลกอะค่ะก็คือส่วนที่เป็นต้นไม้ ต้นไม้เนี่ยค่ะคือการที่เราเก็บเงินเอาไว้เพื่อลงทุนต่อ เก็บเงินเอาไว้เพื่อวิเคราะห์วิจัยค้นคว้าเพิ่มขึ้น ลงทุนกับพนักงาน ฝึกอบรมทีมงานของเรา แล้วก็ฝึกอบรมตัวเราเองด้วยจุดต่อมานะคะ ส่วนที่ใกล้ที่สุดกับตัวของเราก็คือทีมงานค่ะ ทีมงานของเรามีตั้งแต่คนที่ขายวัตถุดิบให้เรา เพื่อนของเรา คนที่สนับสนุนเรา เครือข่ายของคนที่ดีกับเรา พนักงานของเรา ผู้ถือหุ้นของเรา เราดูแลเขาให้ดีอย่างไร เราจะทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับเขาอะค่ะ ลงตัวยืนยาวทั้งในแง่ของการแบ่งเงิน การแบ่งความรับผิดชอบ การแบ่งความรู้สึกมีส่วนร่วมของความสำเร็จ โบชาร์ตเนี่ยค่ะ เป็นชาร์ตที่เติบโตครูอ้อยอยากให้ไว้เป็นของขวัญกับคนไทยในประเทศไทย ให้คนในโลกนี้ค่ะ รู้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คนไทยคิดขึ้นมา จากฐานของคฤหัสธรรมที่พระพุทธเจ้าสอน แล้วให้เราค่ะนำสิ่งนี้ใช้มันให้เป็นประโยชน์กับชีวิต วางแผนธุรกิจของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่ได้เงินหรือไม่ได้เงิน เราสามารถใช้โบชาร์ตได้ทุกอย่าง ทำตัวเองให้ประสบความสำเร็จออกไปปักธงไทยบนเวทีโลกให้โลกนี้ค่ะ รู้ว่าเราคนไทยมาจากประเทศไทยที่เรารักแผ่นดินของเราค่ะ